สวัสดีครับผม Sobaa นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟคนน้อยๆนะครับในโทรศัพท์นะครับ วิธีนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งในโทรศัพท์และก็ในคอมเลยนะครับผมหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็ผมก็จะมาสอนให้ดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับ เราต้องเลือกเซิร์ฟก่อนนะครับ ว่าเราจะ เอาเซิร์ฟไหนนะครับผม สมมุติว่าผมจะเอา map All Star นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลย นี่ครับก็จะขึ้น map มา ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับผม แล้วมันจะมีเขียนคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ เนี่ยให้เรากดเข้าไปเลย เรารอสักครู่นะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้ากดเข้ามาแล้วให้เราเลื่อนลงมาเลยนะครับผม เลื่อนลงมาเลย เลื่อนจะมา จนมันจะมีคำว่านี้ครับ มีคำว่า descending นะครับผมตรงนี้ แล้วก็มีคำว่า exclude อะไรเนี่ยแหละครับผม ให้เรา ติ๊กคำว่า exclude full server ไปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ติ๊กไปเลย พอเราติ๊กไปนะครับ ให้เรามาปรับตรงคำว่า descending นะครับ ให้กลายเป็น ascending เนี่ยครับผม กดไปเลย นี่ครับผม เราก็จะได้ map ที่มีเซิร์ฟคนน้อยๆแล้วนะครับ เราจะมีเซิร์ฟคนน้อยๆนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเราจะเล่นนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นนะครับ แค่จะมาสอนเฉยๆนะครับ วิธีนี้ก็ง่ายมากนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับทำตามได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือเลยนะครับผม วิธีนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ